ปัญหาหนังศีรษะและเส้นผมเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เราขาดความมั่นใจค่ะ
ผมร่วง ผมบาง หัวล้าน รังแค
สวัสดีค่ะนั่นนะคะเภสัชกรหญิงเกษณีห้องสุวรรณค่ะ วันนี้น่าจะมาแนะนำในส่วนของ hair tonic จาก MY ORGANIC ขวดนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นเซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะสูตรเภสัชกร
มีส่วนผสมจากเปปไทด์ค่ะ และสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดที่มีผลวิจัยรองรับจากแคนาดา
จากการคัดเลือกส่วนผสมที่ดีที่สุดอย่างลงตัวค่ะทำให้เราได้เซรั่มสูตรเข้มข้นขวดนี้ที่มีประสิทธิภาพมากๆ ในการช่วยการลดการหลุดร่วงของเส้นผม กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม และขจัดรังแคได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ หลังสระผมทุกครั้งนะคะ เพียงหยดค่ะนวดบริเวณที่มีปัญหานะคะ วันละแค่1 นาทีเช้ากับเย็นเท่านั้นค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ จะหมดปัญหา 4 ปัญหาหนังศีรษะและเส้นผมไปเลยทำให้คุณกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งค่ะ Hair Tonic เซรั่ม 4 in 1 สูตรเภสัชกร เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะจาก MY ORGANIC เซรั่มดีๆที่เภสัชกรแนะนำค่ะ